โดดเลย อันนี้ มันคือการด้นสดแหละ มีไหวพริบเนาะไม่มีอะไรมากง่ายๆถ้าจะถามจากคนดู
อ่า
ให้สองคนนี้เป็นอะไรกัน
อ่ะ
หนึ่งนะให้สองอย่าเพิ่งคุยนะนัดกันไม่ได้
คนดูขอพื้นที่หน่อยค่ะ ขยับติดเลยค่ะ
คนดูอยากให้สองคนนี้เป็นอะไรกันคะ
ติดได้เลย
เป็นแฟนกันโอเคเป็นแฟนกันนะ สถานที่เกิดที่ไหนดี
ที่ไหนดีแฟน
ห้องนอนโอเคฟังดีๆนะสองคนนี้เป็นแฟนกันสถานที่เกิดที่ห้องนอนเขาจะคุยอะไรกันก็ไม่รู้ แต่คุยอะไรกันไม่รู้อยู่ดีๆจะมีหนึ่งคน หยิบขึ้นมาไม่รู้จะหยิบตอนไหนหยิบแล้วเปิด เราต้องเชื่อมคำพูดเหล่านั้นให้ตรงกับคำที่ได้ขึ้นมาให้ได้แล้วคนที่ตอบต้องตอบให้ไปเป็นเรื่องเดียวกัน โอเคไหมสมมติพี่เบนซ์หยิบก่อนพี่เบนซ์พูดอะไรไม่รู้ ขนมจีนอร่อยมากพี่แม็กก็ต้องตอบกลับแล้วพี่แม็กพูดอะไรไม่รู้พี่แม็กก็ต้องหยิบมาหนึ่งอันเรื่อยๆแล้วก็พูดไปให้เป็นเรื่องเดียวกันจนจบให้ได้
ให้คิวหยิบมาหรือหยิบ
โอเคไหม
นะไม่ใช่แบบ
เอง
หยิบ
คุยเรื่องสวนดอกไม้อยู่อยู่ดีนะนมจีนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ให้เขาหยิบเอง ครับไม่ไม่ไม่ตอบก่อนก็ได้ตอบก่อนแล้วรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะหยิบแล้ว
จะตอบต้องหยิบ สมมติผมบอกว่าขนมจีนอร่อยมาก
ค่อยหยิบ
เออแล้วเราก็ต้องตอบว่าอ๋อเหรอไปกินมาเมื่อวานเหมือนกันเลยเออเราก็ว่าอร่อยเหมือนกันนะแล้วสักพักหนึ่งให้รู้เรื่องก่อนแล้วก็หยิบมา
อ่าพี่เต๋าพร้อมแล้ว พี่เต๋าพร้อมแล้ว
แล้วก็ได้คำว่า โอ้โห เออเคยเรากินขนมจีนแล้วเมื่อวานเราฝันเราฝันว่าเราขึ้นไปยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าได้คำว่ายานอวกาศ
อ๋อมีคำนี้กับประโยค
ใช่
ได้หมดเลย
ใช่แต่ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
แต่เป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่ตัดโชว์อยู่ดีก็หลุด
แล้วก็สถานที่ก็ต้องอยู่ในนี้อย่าไปเปลี่ยนสถานที่เป็นที่อื่น
เออ
ฮะมีคิงกับควีนด้วยเหรอ
อ่า อะไรนะอะไรนะ
เอาแบบเอาแบบสาวไก่ทั้งคู่อะ
ไม่แต่เอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เบนซ์เป็นควีน
พี่แม็กเป็นควีนพี่เบนเป็นคิง
อย่าเพิ่งไม่ไม่นัดไม่นัดเขาต้องไอ้นี่กันเองใครพูดก่อนได้ก่อนเป็นก่อนไม่รู้ใครจะเป็นคิงเป็นควีนแต่
เออ
ตาย
เมื่อกี้เราทำเรื่องเสียงไปแล้วขอมีเสียงที่เป็น
แต่ทำให้ชัด
character ของตัวละครตัวนั้นด้วยเลือกเอาเองเสียงอะไรก็ได้พร้อมนะ
อ่ะ อ่ะทำสมาธิก่อนไม่ไม่เล่นกับคนดูนะไม่มีไม่มีการเล่นการอะไรนะไม่หลุดจนกว่าจะจบคัดจบเรื่องนะ
ถ้าเราบอกว่าจบค่อยจบเรื่องให้ได้นะคะพร้อมนะถ้าพร้อมเราค่อยเล่นนะคะ
ถ้าบอกว่าจบค่อยๆฟังนะถ้าบอกว่าจบหาเรื่องจบละครเรื่องนี้ให้ได้ไม่ใช่แบบจบแล้วเดินออกนี้นะ ห้า ได้ยังสมาธิมายัง ไม่หัวเราะแล้วครับผม
ในขนาดเล็ก
อ่ะถ้าเบนได้ให้ยกมือบอกนะคะ รอเบนก่อน
ไม่ใช่ เบน
ไหนลองดูสนุกสนุกไม่ไม่ซีไม่ซีไม่ขนาดนั้น
พี่แม็กได้แล้วนะ
มา ครับ
เร็ว
เมื่อเวลามันต้องพร้อมมันก็คือพร้อมไม่มีการไม้นี่แหละมา ไปลุยเลย
ห้า สี่สามสอง
ตัวเอง ไปไหนมา
อะไร ออกไปทำงานมา
คิดถึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ห้องนอนนะอยากทำงาน
ลงเตียงไป
ได้
โอ้โห จะเล่า นี่เมื่อกี้ก่อนเข้ามาในบ้าน ไปดูหนังมา ในหนังนี่คือแบบ เป็นหนังแบบเกี่ยวกับเขาวงกตอ่ะ เออ
แมดรันแมดรันเนอร์ป่ะ
ชื่อ เออเออใช่หนังสนุกมากนี่ออกมาภาคสองแล้วนะ
ทำไมไม่ชวนเขาไปดู
ก็ไปทำไปทำงานเสร็จก็ เลยแวะไปดูมาจะได้ไม่ต้องแบบ แวะมารับอย่างเงี้ยก็ทางผ่านพอดีก็เลยไปนั่งดู
เขาก็ไปได้แล้วทำไมตัวเองไปคนเดียว
เขาไม่ได้ไปคนเดียวไปกับเพื่อน
เพื่อนคนไหน
เพื่อนน่ะ ไอ้ไอ้โบ๊ทไงไอ้โบ๊ทอ่ะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเมื่อกี้คุยกับโบ๊ทอยู่โบ๊ทไม่ได้ไปดูด้วย
อ่ะนี่ซื้อมาให้
แล้ว เมื่อกี้ไปไปดูหนังมา เห็นซื้อเงาะมาด้วยใช่ป่ะ ซื้อมาโลละเท่าไหร่อ่ะกิโลละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไม่รู้อันนี้ง้อไอ้โบ๊ทมาซื้อมาให้เนี่ย
อืม
แล้ว กินลองกินหรือยังอะง้ออ่ะ
ยังยังไม่กินอ่ะก็รอตัวเองปอกให้ก่อน
งั้นเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขออ่านหนังสือแบบโอ้โห ตายแล้ว เงาะที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย เงาะไอ้โบ๊ทมันบอกเป็นเงาะแบบ เหมือนปลูกแถวแถววังตะไคร้อ่ะ
อืม
เออเหมือนเป็นเงาะวังตะไคร้เขาบอกเป็นเป็นเงาะพันธุ์ดี
แล้วก็ที่นั่นมันมีดีอะไรอ่ะ
ก็วังตะไคร้เงาะมันดีแบบว่าดินมันดีปลูกเงาะมันก็เลยหวาน
อ๋อ ดี
เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวปอกให้กินแล้วกันนะตอนนี้รอกินข้าวเย็นก่อน
โอเค
character ให้ชัด
เขาอยากกินเงาะแล้วอ่ะ ไปเอาให้หน่อยดิ
อยากกินแล้วเหรอ
อืม
อ่ะ
เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานเขาไปถ่ายแบบมาสปอตไลท์แรงแรง เนี่ยผิวเขาเกรียมหมดแล้วเนี่ย
เยี่ยมอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
จะกินไหมเงาะอ่ะ
ฮะ
จะกินไหมเงาะ
กินกิน
เดี๋ยวค่อยกินนะ
ก็อยากกินแล้ว
ไม่มีมีดอ่ะ
ฮะ
ไม่มีมีดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เขายังอ่านหนังสือไม่เสร็จ
เร็วๆนะเขาหิว
อยากกินเงาะเหรอ
ใช่
กินกล้วยไหม คือพอดีเห็นข้างบ้านเขาปลูกต้นกล้วยเอาไว้ไง เออแล้วเห็นลูกเขาออกมาก็เลยขอเขามาด้วยเมื่อกี้ก่อนเดินเข้าบ้าน
เบนพยายามไม่ยิ้มนะ
กล้วยกล้วยลูกใหญ่หรือลูกเล็กอ่ะ
ก็ลูกใหญ่แต่สั้นนะกล้วยน้ำว้า
เขาอยากกินลูกยาว
อ่ะ อยากกินลูกยาวๆเหรอ
ๆใช่
งั้นก็เดี๋ยวรอกินคืนนี้ได้ไหมล่ะ
ฮะ
เร็วๆนะรีบๆเอากล้วยให้เขากินนะ เออแล้ววันนี้ที่เขาบอกว่าเขาไปถ่ายถ่ายถ่ายแบบมา โดนสปอตไลท์เสร็จแล้วให้ไปยืนถ่ายข้างกังหันลมด้วย
กลางหันลมเหรอ
ใช่ โพสต์กังหันลม
โอ้ยเธอทำตัวแบบนี้คนอื่นก็มอง
จบให้ได้นะ
คนอื่นก็มองหมดเลยเราเราหึงมากเลยเนี่ย
แล้วที่เธอไปดูหนังกับโบ๊ทอ่ะ
เพื่อนกันเฉยๆรู้อยู่โบ๊ทมัน
ก็ตลอดแล้วก็เห็นตอนนั้นก็นอนกอดกัน
หื่นกัน
แหม
กอดกันเลยเหรอ
อืม
บ้าเธอเห็นได้ไง
เดี๋ยวให้นาง
ไม่รู้แหละตัวใหญ่ๆเหมือนกัน มีเรื่องด้วย
โอ้ยไม่น่าหยิบขึ้นมาเลย
อย่าหยุดอย่าอย่าหลุดอย่าหลุด
อ่าหลุดแล้วนะ หลุดแล้วจะเล่นต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ
เออ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะเธอว่าไงนะ
ได้หมดเลยได้หมดเลยจะจบให้ได้
ไปถ่ายแบบที่กังหันลม
ไปถ่ายแบบที่กังหันลม
ใช่
อ๋อนี่ให้จบแล้วนะ
ให้จบแล้วนะ
แล้วร้อนไหมถ่ายกลางแดดอะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนกลางแดดถ่าย โดนสปอตไลท์ถ่ายตอนกลางคืน เธอก็ว่าไปเรื่อยอ่ะ
แล้วในกองเขาดูแลดีไหม
ก็ดี
แบบมีมีข้าวมี
ใช่ผู้กำกับเขาคนใช่
มีขวดน้ำแช่เย็นอะไรให้ไหม
มีมีหมดอ่ะ
มีเหรอ
มี
ก็ดีแล้วแล้วพรุ่งนี้ไปไหนอีกปะเนี่ย
ไม่ไปก็รอเธอชวนอยู่แล้วแหละ
ก็เนี่ย วันนี้ไปดูหนังมากับโบ๊ทแต่โบ๊ทบอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งแต่บอกโบ๊ทไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะไปดูกับเธอพรุ่งนี้เนี่ย
ไปปะล่ะ
ก็ไปดิ
เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำก่อนนะ
เอองั้นเดี๋ยว เดี๋ยวรีบๆอาบนะจะได้กลับมากินกล้วยยาวๆ อันนี้ก็จบได้แล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วเบนโอเคพอเบนชอบคัดตัวเองอะไม่มีสมาธิเลย โอเคทีนี้เอาอันที่ใช้แล้วเอาออกค่ะ
โอ้โห หาไม่เจอเลยครู
มันรวมไปยัง
ก่อนก็ได้
ก็เผื่อได้เจออีกก็เอาลอง
เหมือนอันเนี้ยที่เบนมีอ่ะคนคนทีนี้ เดี๋ยวคอมเมนต์พี่พี่แม็กกับพี่เต๋าคอมเมนต์พี่แม็กกับพี่เบนชาย
เดี๋ยวใครถ้าเกิดหยิบเวลาเก็บใส่กางเกงไว้ก็ได้
มา
มันหาไม่เจอแล้ว
มันรวมไปแล้ว
ไม่เป็นไร
อ่าชัดเลย character พี่แม็กซ์จะชัดเนาะใช่ไหมเป็นอะไรนะ เขาแบบห้าสี่สามสองเขาหันหลังมาเขาเป็น character นั้นเลยนะแล้วเขามีความละเอียดใน character นู่นนี่เสียงอ่ะมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนเสียง
ไม่ไม่หลุด
เบนซ์ชัดมาเบนซ์ อ่ะยังไม่ชัดเท่าพี่แม็ก
มันไม่หลุด
แต่ว่าข้อดีของเบนซ์คือการการคิดเรื่องเวลาได้ได้อะไรมาได้เปิดได้มาคิดเรื่องแบบเนียนแบบพลิ้วมากก็จะหัวหัวจะไวนะเนี่ยแบบคิดไปเรื่อยๆอ๋ออันนี้แล้วอันนี้ต่ออันนี้ต่อเรื่องจะแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนียนแต่ว่า ไม่อยู่กับ character ไงไม่อยู่ในเรื่องไม่อยู่ในตัวละครก็เพราะอ่านปุ๊บ ขำอ่านปุ๊บขำเดี๋ยวจะเล่นใหม่อีกรอบนึงยังไม่ได้
ทำให้มันเนียนที่สุด
ไม่ได้ต้อง
เหมือนมันเป็นบทที่ที่พุ่มกับให้มันอยู่แล้วแล้วทำให้มันเนียนโดยที่คนดูไม่รู้มากที่สุด
เออ ใช่เราต้องไม่ให้คนดูรู้นะว่าเราหยิบมาแล้วแบบโอ้ยอะไรวะยากหรือง่ายหรืออะไรเราก็ต้องหยิบมาแล้วพูดต่อเนียนไปเรื่อยๆเลยเออเดี๋ยวลองอีกรอบนึงอ่าเดี๋ยวลองดูกลุ่มสามคนนี้ก่อน
เออ อืมโอเคครับ ไป
อ่า
อย่าลืมเรื่องเสียงนะ character กับเสียง
เราเอาคืนบ้างดีกว่า